สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ กุ้งจะพาเพื่อนๆไปชมจุด viewpoint สวยๆของ Mallorca กันนะคะ ก็อย่างที่ชมกันไปในตอนต้นเลยนะคะ เอ่อพวกกุ้งกับเพื่อนนะคะ ออกบ้านกันไปตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะไปดักรอพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดจุดนี้นะคะ ส่วนเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวกุ้งเขียนให้ตามนี้นะคะ เพราะตัวกุ้งเองก็กลัวเรียกชื่อไม่ถูกเนาะ เอ่อ จุดนี้นะคะเราขับรถมุ่งไปตรงที่ Cap de Formentor แต่ว่ามันจะอยู่ระหว่างกลางทางอะค่ะ แล้วมันจะมีทางแยกไปทางขวาแล้วเราก็ขึ้นขึ้นขึ้นเขาไปนะคะ สักพักหนึ่งเราก็จะเจอจุด viewpoint จุดนี้ ก็สวยงามมากค่ะ กุ้งก็เก็บภาพเอามาฝากไว้ให้เพื่อนๆ แล้วกุ้งก็ พอ สายๆนะคะ พอตกสายๆเราก็ขับรถลงมากัน แล้วก็มุ่งหน้าไปตรงทางที่ Cap de Formentor แล้วมันจะมีหาดหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Formentor Beach สวยมากเลย สวยแค่ไหนตามไปดูกันค่ะ กุ้งเก็บภาพมาไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ